บ้าน สิบเอ็ดทับสามห้าเกษตรซอยสองครับผม
อ่าเรื่องซอยสองอยู่ตรงแถวแถวบ้านผมเนี่ยนะมาร้องทุกข์กับผมเรื่องอะไร
ครับผม ครับผม เรื่องสุนัขบ้านที่นะ ไล่กัดผมผมจะไปควงงานเช้าที่เลยไม่ต้องไปเลยเพราะมันเพราะหมากัด
เคยไปตีหมามาหรือเปล่าไปเจ๊มันหรือเปล่าหมามันแค้นหรือเปล่า
ไม่เคยตีนะครับ ผมรักหมาเพราะบ้านผมหมาตายผมยังร้องไห้เลย
อ่าไม่ไม่มันเห่ามันจะไล่กัดพี่เนี่ย
บ่อยคนบ่อยครั้งพี่
บ่อยครั้งเหรอ
บ่อยครั้ง มันบ่อยครั้ง
โอ้โหไหนวะ
หลังสีเขียวแล้วอันดับแรก
หลังไหน
ร้านค้าที่ร้านค้า
ครับ
ร้านค้า
ครับผมหน้าร้านค้า
ร้านค้าขายข้าวเหรอ
ครับผม
อ๋อหมาหน้าวัด
ไม่ใช่หมาเขาเอง
ไอ้หลงมาเนี่ย
ฮะหมาเขาก็เอง
ไอ้หลงมันไม่กัดนะครับ
ไอ้หลงมา
หมาเขาเองหมาเขาของเขาเองแล้วก็หน้าหลัง
เดี๋ยวถามไอ้ส้มก่อนไอ้หลงมาเนี่ย ไอ้หลงหรือไอ้เบี้ยวหรือไอ้นวลเนี่ย
ที่ผมผ่านหลังบ้านบ้านเขานะ
ไอ้ตัวเนี้ยเหรอ ตัวนี้เหรอ
ครับผม
โอ้นี่แค้นจัดนะถ่ายรูปหมามาร้องทุกข์กับผมอ่ะเอ้า
ครับผมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเจ้าของหมาให้เพราะผมคุยผมคุยกับหมาไม่รู้เรื่อง
ครับผมผมบอก มาที่เมื่อปีก่อนผมบอกเฮ้ยมีปัญญาเลี้ยงทำไมไม่มีปัญญาดูแลไอ้กุ้ย
เอาไง เอาใจเย็น ใจเย็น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 เขาเขาเขาให้กล้วยด้วยเหรอ
แล้วผมเสียงดังด้วยพี่ เขาให้กูใช่ดังเมื่อเช้าผม
เอาโอเค อ้าวโอเคใจเย็นใจเย็น
แม่ค้า
อ่าเดี๋ยวจัดการให้
ขายพวงมาลัยเนี่ยเขาเอารถ